หาทรัพย์ลงทุนได้ง่ายๆ แค่คุณมองหาความเจริญ พี่พี่มีวิธีเลือกทำเลที่ใช้สำหรับลงทุนได้ยังไงบ้างครับ มีเพื่อนๆหลายคน inbox มาถามผมถึงคำถามนี้มากมายเลยครับ ซึ่งวิธีที่ผมใช้ในการหาแหล่งทรัพย์ในการลงทุนสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นนั้นง่ายมากเลยครับ นั่นก็คือการมองหาความเจริญและดูทิศทางของความเจริญที่แผ่ขยายไปครับ ความเจริญนี่แหละครับเป็นหัวใจสำคัญ ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าตลาดให้ความสำคัญและความสนใจในพื้นที่นั้นแค่ไหนนั่นเองครับ พี่ๆผมก็เข้าใจนะครับว่าให้มองหาความเจริญน่ะ แล้วยังไงล่ะครับที่เรียกว่ามันเจริญพอ ผมเข้าใจกับคำถามนี้ของเพื่อนๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับชุมชนที่เจริญแล้วว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างก่อนดีไหมครับ แหล่งชุมชนที่เรียกว่าเจริญแล้วเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอยู่สามองค์ประกอบด้วยกันครับ นั่นก็คือองค์ประกอบแรกนะครับ แหล่งงานหรือที่เรียกว่า work นะครับ แหล่งงานก็คือแหล่งที่มีการรวมตัวของผู้คนเป็นจำนวนมากที่มาค้าขายกัน มาทำงานในพื้นที่นั้นๆ เป็นพื้นที่ที่จะต้องมีการพบปะ เจอหน้าสื่อสาร กระทั่งการสัญจรไปมาก็มีความหนาแน่นมากด้วยเช่นกันครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อาจจะเป็นแหล่งรวมของร้านค้า แหล่งรวมของออฟฟิศที่ทำงาน โรงพยาบาล โรงเรียน หรือแม้กระทั่งจะเป็นศูนย์ราชการอย่างนี้เป็นต้นครับ ในชุมชนที่เจริญแล้วนะครับ เราจะเห็นแหล่งงานเหล่านี้เกาะกลุ่มกันหนาแน่นเลยครับ องค์ประกอบที่สองครับ แหล่งที่อยู่อาศัยครับ หรือเราเรียกมันว่าสเตย์ มีสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับ ก็คือว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมครับ ไม่ว่าจะชอบอิสระแค่ไหนก็มักจะรวมตัว รวมกลุ่มอยู่ด้วยกันครับ ก็เลยมักจะมีที่พักอาศัยรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จนเกิดเป็นแหล่งที่พักอาศัยขึ้นมาครับ เช่น หมู่บ้าน คอนโด อพาร์ตเมนต์ ในชุมชนที่เจริญแล้ว เราก็มักจะเห็นแหล่งที่พักอาศัยเกาะกลุ่มกันอยู่หนาแน่นเช่นกันครับ องค์ประกอบสุดท้ายนะครับ ก็คือแหล่งพักผ่อนครับ หรือเราเรียกมันว่า play มนุษย์นะครับ ไม่ใช่เครื่องจักรครับ จะให้แค่พักผ่อนแล้วก็ไปทำงาน มันไม่พอครับ มันไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิต เพราะมนุษย์เราต้องเติมเต็มจิตวิญญาณและอารมณ์ด้วยครับ สถานที่ที่จะเติมเต็มจิตวิญญาณและอารมณ์ที่ว่านี้ก็คือแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนี่แหละครับ และมันก็เลยหนีไม่พ้นพวกแลนด์มาร์คต่างๆครับ เช่น สวนสัตว์ สนามกีฬา สวนสาธารณะ หรือปัจจุบันนี้ก็จะมีพวกห้างสรรพสินค้าที่เป็น complex mall ต่างๆนะครับ กระจายอยู่ทั่วไป แหล่งร้านอาหาร แหล่งช้อปปิ้ง หรือแม้กระทั่งตลาดนัดพวกนี้ก็ ถือว่าเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจได้เหมือนกันนะครับ เราจะเห็นชุมชนที่เจริญแล้วมีสิ่งต่างๆที่เรียกว่าแหล่งพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยเป็นจำนวนมากและกระจายอยู่เต็มชุมชนครับ พี่ๆผมก็เห็นทั้งหมดเลยนะครับ Work Play Stay เนี่ยแล้วยังไงล่ะครับพี่มันเรียกว่าเจริญยังไงโอเคครับน้องมันเป็นแค่องค์ประกอบครับน้องมันจะต้องมีครบของพวกนี้นะครับถ้ามันมีครบสิ่งที่อยากจะให้ดูต่อก็คือมีคนไหมครับ มีความหนาแน่นไหมตรงนี้นะครับที่เรียกว่ากุญแจสำคัญของมันครับผมไม่รู้นะครับว่าคนอื่นๆเขาจะให้ความสำคัญกับอะไรแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยชุมชนที่มีความแออัดมีความหนาแน่นเนี่ยการที่มีคนมารวมตัวอยู่ด้วยการเป็นชุมชนมันมีเหตุผลของการเข้ามาอยู่ตรงนี้ของผู้พักอาศัยครับดังนั้นความหนาแน่นของชุมชนเลยใช้เป็นตัวชี้วัดว่าพื้นที่หรือทำเลแถวนั้นมีความต้องการของผู้คนอยู่ไหมนั่นเองครับสมมุตินะครับถ้าเกิดว่าเราจะวัดระดับความเจริญเปรียบเทียบกับอายุของคนเราเนี่ยผมอยากจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆจินตนาการตามดังนี้นะครับก็คือว่า ถ้าเราบอกว่าความเจริญนั้นกำลังเพิ่งเริ่มต้นหรืออาจจะมีบางอย่างไปกระตุ้นให้ความเจริญกำลังเกิด ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็เหมือนกับวัยเด็กนี่แหละครับคราวนี้เนี่ยเมื่อความเจริญเกิดขึ้นแล้วมีชุมชนมีความหนาแน่นเนี่ยมันก็เปรียบเทียบได้กับวัยกลางคนซึ่งเป็นวัยพีคที่สุดของคนเรานี่แหละครับและถัดจากนั้นถ้าความเจริญนั้นเริ่มเสื่อมโทรมลง ก็เทียบได้กับวัยชราเนี่ยแหละครับถ้าเข้าใจแบบนี้แล้วมันยังเลยมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องดูครับนั่นก็คือทิศทางของความเจริญนั้นน่ะไปทางไหนครับดูยังไงก็คือดูทิศทางของความหนาแน่นนี่แหละครับโดยการดูว่ามีผู้คนย้ายเข้ามาอยู่ในชุมชนนี้เทียบกับผู้คนที่ย้ายออกจากชุมชนนี้เป็นยังไงบ้างหัวใจสำคัญที่จะบอกว่าชุมชนนี้เป็นช่วงของความเจริญที่เป็นพีคสุดเนี่ยก็คือมีคนย้ายเข้ามาในชุมชนมากกว่าคนย้ายออกนั่นเองครับดังนั้นหนาแน่นไม่พอต้องดูทิศทางมันด้วยนะครับ Work Play Stay มีองค์ประกอบให้ครบพอมีองค์ประกอบครบเนี่ยก็จะมีการสัญจรเพื่อที่จะ สื่อสารและก็พบปะกันมีความหนาแน่นของชุมชนเกิดขึ้นและจะทำให้เกิดความเจริญขึ้นบริเวณตรงที่มีการสัญจรไปมาตรงจุดศูนย์กลางนั่นเองครับและเมื่อพื้นที่ไหนมีคนอยู่อาศัยหนาแน่นแล้วแล้วก็ความต้องการใช้ประโยชน์ในทำเลนั้นก็พุ่งสูงขึ้นด้วยเช่นกันครับอย่าลืมดูทิศทางของความหนาแน่นด้วยนะครับว่าเป็นทิศทางขาเข้าหรือขาออกครับเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถเลือกทำเลที่น่าลงทุนได้แล้วล่ะครับ